ต่อนะ diff ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ตัวนี้พอแทน t bar ก็จะกลายเป็นค่าคงที่ ถูกไหมคะสองก้อนนี้เป็นค่าคงที่ทั้งคู่เราก็เขียนใหม่ได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จบเนี่ยเป็นเชิงเส้นแล้ว เพราะตัวนี้เป็นค่าคงที่ ตัวนี้ก็เป็นค่าคงที่ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมองต่ออีกนิดนึงนะ คุณใช้ rho ที่อุณหภูมิใด ๆ ความดันใด ๆ ลบ rho ที่ค่าที่คุณทราบ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น deviation variable ถูกปะย้ายข้างนี้มาลบจะกลายเป็น deviation variable ของตัว density เช่นเดียวกัน pt ลบ p bar ก็เป็น deviation variable ของตัว pressure T ใหญ่ลบ T bar ก็จะเป็น deviation variable ของตัวอุณหภูมินะคะ วิธีการทำ linearization ไม่เพียงแต่ทำสมการที่ไม่ใช่สมการ linear ให้กลายเป็น linear แต่ยังทำให้ตัวแปรที่ไม่ใช่ deviation variable อยู่ในรูป deviation variable ด้วย ก็เลยกลายยิ่งเป็นประโยชน์ให้กับวิชา process control ของเรามากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะสุดท้าย ง่ายๆ พื้นที่ area เท่ากับกว้างคูณยาว สมการนี้เนี่ยเป็น deviation เอ้ย โทษทีค่ะ เป็น linear ไหม พื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับกว้างคูณยาว เป็น linear ไหม เป็นไหม มันคูณกันอยู่เป็น linear ไหม ไม่เป็น เพราะถ้าเป็นก็คงไม่เอามาเป็นตัวอย่าง เพราะกำลังจะสอนให้ทำเป็น linear ตลกไหมเนี่ย ไอคนที่ตอบเป็นน่ะ แบบว่านะ จงประมาณให้อยู่ในรูปบอกแล้วว่ามันจะเป็น linear คือมันต้องเป็นค่าคงที่คูณตัวแปรบวกค่าคงที่คูณตัวไม่ใช่ตัวแปรคูณตัวแปร ถ้าตัวแปรคูณตัวแปรมันก็ไม่ใช่ linear แล้ว ใช่เปล่า อ้าว เห็นนอนหลับไม่ใช่อะไร อ่ะ มีกี่ตัวแปร มีกี่ตัวแปร สองตัวแปร เห็นไหมคนนั่งหน้าเขาเริ่มตอบได้นะ นั่งหลังคุยกัน หรือเปล่า ฉะนั้นวิธีการประมาณก็ได้ A มีค่าเท่ากับ A bar A นะตำแหน่งแรกที่คุณรู้นะคะ บวกกับอนุพันธ์ของ A เทียบกับ W เทียบกับ W ก็ต้องคูณด้วย WT ลบ W bar บวกกับเนื่องจากมี 2 ตัวแปร คุณก็ต้อง diff 2ที diff ครั้งที่ diff อันแรกก็เทียบกับตัวแปรที่ 1 diff อันที่ 2 ก็เทียบกับตัวแปรที่ 2 diff เทียบ A diff เทียบ W ไปแล้ว ฉะนั้นตัวที่ 2 ก็ diff เทียบ H diff เทียบ H ก็ต้องคูณกับผลต่างระหว่าง H กับ H bar นะคะ อนุพันธ์ของ A เทียบกับโอเมก้า เอ้ย เทียบกับ W ได้อะไรคะ diff เทียบ W H คงที่ ได้ H ก็เป็น H bar diff เทียบ H ได้อะไร W ก็เป็น W bar เนี่ยค่ะก็เป็น linear แล้ว เท่านั้นเอง ง่ายมาก